สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PRODx Academy และวันนี้เราจะมาทำผลงานชิ้นนี้กันครับ อ่ะขั้นตอนแรกเราทำการ new document ขึ้นมาครับ กด Ctrl N ครับ ผมจะสร้างเป็นขนาด สองพันคูณสองพัน นะครับ แล้วก็ resolution เจ็ดสิบสอง นะครับ กด create ได้เลยครับ จากนั้นครับผมจะมาทำการสร้าง background นะครับ ให้เป็นเฉด gradient นะครับ ก็คือการไล่เฉดสีนะครับ กดที่ gradient ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าที่ขาวดำครับ ผมจะมาทำการสร้าง gradient สีใหม่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ครับ ผมจะเลือกเป็นสีตรงนี้แล้วกันนะครับ ฟ้าๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นสีอะไรดีเอ่ยเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ กดโอเคได้เลยครับ ให้เราทำการคลิกซ้ายค้างครับ ลากไปในจุดที่เป็นต้นทางถึงปลายทางครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เฉดที่เป็นแบบว่าตามที่เราต้องการแล้วก็คือสีออกแบบฟ้าฟ้า aqua แล้วก็แบบสีชมพูนะครับ จะเป็นสองสีไล่กันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับให้มาทำการสร้างตัวอักษรครับ เข้าที่ตรงนี้ครับ horizontal type tool คีย์ลัดคือปุ่ม T นะครับ แล้วก็พิมพ์คำที่ต้องการได้เลยครับ กดซูมกด alternate ค้างแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งนะครับ พิมพ์คำที่ต้องการได้เลยครับ แล้วก็ขยายไซส์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ถ้าแบบว่าขนาดไม่ดูแบบไม่โอเคตามที่ต้องการนะครับ ก็กดที่ Ctrl T ครับ เพื่อเรียก transform ขึ้นมา แล้วก็ขยายไซส์ได้เลย วางให้อยู่จุดที่เป็นตรงนี้นะครับ ตรง center นะครับ แล้วก็กด enter ครับ แล้วผมก็จะมาเปลี่ยนสีของตัวอักษรตรงนี้ เดี๋ยวมาคลิกครับ แล้วก็เป็นสีขาว จากนั้นครับผมจะมาทำการสร้างการสไลด์หรือว่าการเฉือนเนี่ยของตัวอักษรตรงนี้นะครับ ผมจะมาเข้าที่ตรงนี้ polygonal lasso tool นะครับ คีย์ลัดคือปุ่ม L นะครับ กด alternate ค้าง แล้วก็ซูมกดลูกกลิ้งเข้าไปนะครับทำการคลิกซ้ายครับมาในจุดที่เป็นทำการเฉือนนะครับของตัวอักษรตรงนี้ ผมก็เลื่อนมาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็คลิกอีกทีตรงนี้ แล้วก็วนเส้นมาครับ มาในจุดที่เป็นจุดต้นทางตรงนี้นะครับ จากนั้นครับมันจะเป็นเส้น selection ใช่ไหมครับ ให้เรากดที่ layer mask ก็จะเป็น layer mask แล้วนะครับ จากนั้นครับให้กด Ctrl J เพื่อ duplicate layer ขึ้นมา duplicate layer ก็จะเป็นการทำซ้ำของ layer นั้นๆนะครับ เข้าที่ layer อันล่างครับ กด Ctrl I ครับเพื่อ invert มันก็จะเป็นการโชว์ในส่วนที่เป็นข้างล่างแล้ว ให้เราทำการสร้างจุดที่เป็นแบบว่าการสไลด์ได้เลยนะครับ เป็นตรงไหนก็ได้นะครับ ใช้เมาส์คลิกซ้ายค้างลากได้เลยนะครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็จะได้การสร้างเอฟเฟกต์ของการเฉือนหรือการสไลด์แล้วใช่ไหมครับ โอเค จากนั้นครับผมจะมาทำการเพิ่มกิมมิคของภาพให้นิดหน่อยครับ กดที่ new layer ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ new layer ขึ้นมา แล้วก็ใช้ตรงนี้ครับ pen tool ครับ คีย์ลัดคือปุ่ม P จากนั้นเลือกเป็น path นะครับตรงนี้ แล้วก็ซูมเข้าไปครับ alternate ค้างแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะมาสร้าง selection นะครับ ซึ่งมันจะมีตรงนี้ครับ ในส่วนที่เป็นเส้นขนาดของตรงนี้ เราก็กะเอานะครับว่ามันเป็นตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้ตรงนี้ครับ space bar ค้าง แล้วก็คลิกซ้ายค้างนะครับ มาตรงนี้ โอเค จากนั้นครับวนเส้น path มานะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเส้น path เป็นเส้น selection ครับ กด Ctrl Enter แล้วเราก็ใช้ brush ตรงนี้ใช้สีดำครับระบายลงไปได้เลยนะครับ จะเป็นการใช้ brush อย่างนี้ก็ได้นะครับ กดคลิกที่หนึ่งครับ แล้วก็ shift ค้างครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นการสร้างการทำตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางนะครับ จากนั้นกด Ctrl D ครับ มาเข้าที่ตรงนี้ครับ opacity ในส่วนที่เป็น layer เงาตรงนี้นะครับ ลด opacity ลงมาครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค จะเห็นได้ว่ามันยังไม่ตรงใช่ไหมครับ ในส่วนที่เป็นด้านบนเนี่ยกับเงาเนี่ย ผมก็เลื่อนในส่วนที่เป็นด้านบนเนี่ยขึ้นมาครับ โดยการกดลูกศรนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ได้เอฟเฟกต์ของการสไลด์ของฟอนต์แล้วนะครับ ก็จะเป็นการสร้างกิมมิคลูกเล่นให้งานได้นะครับ ส่วนใครที่อยากเรียนพื้นฐาน Photoshop เนี่ย ตอนนี้ผมมีคอร์ส Basic Photoshop จำหน่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นการสอนพื้นมือพื้นฐานแบบทั้งหมดเลยครับ จบภายในคอร์สเดียวนะครับ ส่วนคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วอยากต่อยอดเทคนิคเนี่ย ตอนนี้ผมมีคอร์ส Pro Photoshop จำหน่ายอยู่นะครับ ก็จะมีการสอนที่ขั้นสูงหรือว่าเชิงลึกมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีคอร์สน้องใหม่ครับ ซึ่งเป็นคอร์ส Lightroom นะครับ จะเป็นการสอนแต่งภาพตั้งแต่พื้นฐานเลยไปจนถึงระดับมืออาชีพเลยนะครับ จบภายในคอร์สเดียวนะครับ ซึ่งจะซื้อพร้อมกัน สาม คอร์สเนี่ยผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ